สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนเด้อ ปิดหน้าต่างก่อนพี่น้อง <coughs> มาสโลสะเข้านำกันเช้าๆนี่พี่น้อง กินแบบปิกนิก กินผู้เดียวพี่น้อง ใส่กล่องโฟม ใส่กล่องเลย อันนี้ปลาปลาส้ม ปลาส้มทอด ลาบหมูจ้า ผัก ผักปลูกเองพี่น้อง ภาษาสิไปโคราชแล้ว เสียง ผักปลูกอยู่หน้าบ้าน ใบชะพูกับโหระพาพี่น้องเอ้ยนะ งามหลาย งามงามอ่อนอัวรัวอยู่ไอ้ผักไอ้นี่แหม ไอ้ซื้อมาแล้วเอาไปเสียบไว้ซื่อๆพี่น้อง โหระพา มันงามญ้อนหยังรู้บ่พี่น้อง ไอ้บ่มีบ่มีปุ๋ย ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนำหมู่ เอาปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักเฮ็ดเอง พืช ผักที่ว่าเฮาบ่ เฮา เฮาตัดออกแล้ว อันไหนมันแก่ อันไหนมันเน่า อันใดเฮาบ่เอา ผลไม้ เอาไปใส่ถัง รวมรวมกันไว้หลายหลายให้มันเปื่อยแล้วก็เอา อ่า นมเปรี้ยวไปผสม นมเปรี้ยว แล้วก็หรือว่าน้ำซาวข้าวก็ได้ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลเรากินกาแฟนี่ ลงไปคนในนำกัน มันก็สิออกมาเป็นปุ๋ยหมักแบบนี้พี่น้อง ผักกินผัก ออกมางามงามบ่มีบ่มีสารพิษอิหยังเลย เว้าแล้วก็โซโล่เลยพี่น้อง โซโล่ภาคอีสานเราเนาะ ลงมือนะ มามามาอันแรกก็กินลาบหมูให้เบิ่งก่อน ใบชะพูก็งามงามพี่น้องเอ้ยห่อห่อใส่ใบชะพูให้เบิ่งอืม โต๊ะก็กินข้าวก็คือโต๊ะคนป่วยนี่พี่น้อง โต๊ะมันบ่ใหญ่ มันก็เลยมองบ่เห็นอาหาร ปลาส้ม ผู้ใดอยากได้ใบชะพูมาเอาเด้อพี่น้อง งามหลาย หลายพร้อม ลาบห่อใส่ผัก ลาบหมูแซ่บๆ ข้าวเช้าพี่น้องข้าวเช้า ใส่กระเทียมพร้อม ปลาส้มจะกินคำใหญ่บ่ได้อยากกินคำใหญ่อยู่แต่ก้างมันหลายพี่น้อง ลาบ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  ลาบห่อใบ ห่อผักลาบห่อผัก แซ่บ อาหารบ้านเฮา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย